เมื่อเชื้อซอมบี้ระบาด เราในฐานะของทหารประจำค่ายต้องตรวจดูผู้รอดชีวิตว่ามีใครติดเชื้อปะปนมากับคนปกติหรือเปล่า ทั้งตรวจร่างกาย ตรวจปอด และหาความผิดปกติที่ไม่อาจหลบซ่อนก่อนที่มันจะกลายร่างเป็นซอมบี้ ครั้งนี้ค่ายของเราจะรอดหรือไม่ กดไลค์แล้วไปดูกัน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงเลยในครั้งนี้นะคะ เราอยู่ด้วยกันในเกมที่เรียกได้ว่าน่ากลัวมากนะคะ เพราะว่าเราจะต้องตรวจสอบฝูงคนทั้งหลายที่จะเข้ามาในเขต safe zone ของเรากับเกมที่มีชื่อว่า Quarantine Zone นั่นเองค่ะวู้เกมนี้นะคะ รอเล่นมานานมาก แล้วก็คือในที่สุดนะคะ เขาก็มีการปล่อยตัว demo ให้เราได้ทดลองเล่นกัน ไม่รู้ว่าเกมนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะแปลว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจับสังเกตกันนะคะว่าคนที่จะเข้ามาในค่ายของเรานั้นเขามีอะไรผิดปกติไหม จะโดนกัดตรงไหนหรือเปล่า จะมีไข้ขึ้นสูงไหม หรือว่าจะมีลักษณะเป็นยังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ let's go อ่าตื่นสักทีนะพลทหาร คิดว่ากำลังฝันถึงวันหยุดพักผ่อนบนชายหาดที่มีแดดจ้างั้นเหรอ ฝันดีไปเปล่า ยังไงก็ตามยินดีต้อนรับกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง เรากำลังจะถึงจุดมุ่งหมายแล้ว จุดตรวจอัลฟา พวกเขาพยายามอย่างเต็มที่ แต่พวกเขาต้องการกำลังเสริม นั่นก็คือพวกเรานั่นแหละ เอาละเตรียมตัวไว้เลย เราจะปล่อยพวกนายลงไป ยี่สิบ คน และทหาร ระวังตัวไว้ด้วยนะ ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องตายเท่านั้นที่คุณจะต้องกังวล โอเคครับหัวหน้า ตอนนี้ผมรับคำสั่งมาเรียบร้อยแล้วครับ ตรึง และงานของเรานะคะก็คือการดูแลสถานที่แห่งนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันมีไวรัสซอมบี้ระบาด เพราะฉะนั้นเราจะต้องตรวจดูให้ดีๆนะคะ ว่าจะมีผู้รอดชีวิตคนไหนแบบว่าเข้ามาที่จุดของเรา และเขาจะมีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า ก่อนอื่นเลยเนี่ยเขาบอกว่าให้เราออกไปดู อ๋อ นี่ไง อันนี้ก็คืองานของเรานะคะ ในการตรวจดูคนที่เข้ามาทั้งหมด อ้าวแล้วนะทหาร ตรวจดูให้ดีๆแหละว่ามีผู้รอดชีวิตที่เข้ามานั้นเขามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ครับผมเข้ามาได้เลย
So, the first survivor.
มามามา คนแรก เอเอ้ยเพื่อน
Approach him and take
ฉันบอกเลยนะว่าฉัน เออฉันปกติดีทุก
Of course there are.
อย่างฉันไม่ได้โดนกัด
Just look at how red his head.
มานะโอเคค่ะทุกคน อันนี้ก็คือลักษณะของเขานะคะ รู้สึกว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะมีเป็น yellow eye นะคะ ก็คือตาเหลือง แล้วก็ red skin เออ แต่ผู้ชายคนนี้เขาผิวแดงนะ เขา red skin อยู่นะ นี่ เขามีผิวแดง อย่างเดียวเหรอ เฮ้ย มีรอยกัดด้วยแฮะ โอ้โห แผลเป็นรอยขีดข่วน แต่คนนี้ผิวแดงอะอย่างเดียวหรือเปล่า เขาบอกว่าให้เราแบบว่า ไปในเขตกักกันก่อนนะคะ โอเค เรากักตัวเขาไว้ก่อนละกัน คนแรกไปแล้วครับ เข้าไปในเขตกักกันนี่ เราจะต้องตรวจดูคุณให้เรียบร้อยนะ ว่าคุณนั้นเออเป็นปกติหรือเปล่า ผมต้องขอโทษด้วยที่ทำให้คุณเสียเวลา มาครับ คนต่อไปเชิญ คุณลุง มา ฉันต้องการความช่วยเหลือ ฉันไม่ได้โดนกัดมานะ ดูดีๆสิ อืม ดูดีๆเหรอ หน้าตาก็ปกติดี มีแค่หนวดกับหัวเถิกนิดหน่อย แต่หัวเถิกก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับซอมบี้ หรือว่าโดนซอมบี้ถึงหัวมา ก็ไม่น่าใช่ ไม่มีอะไรที่มันผิดปกติเลยนะ ผิวก็ไม่ซีด อันนี้ก็ไม่ได้แดงนะ นี่น่าจะเป็นสีผิวปกติ ไหนดูตัวสิ อืม ปกติแฮะ ไม่มีอ่ะอันเนี้ย แต่นี่ก็คือแบบว่าเราไม่ได้แบบเห็นอย่างอื่นของเขาอ่ะ เอาไงดีอ่ะ อันนี้คือไปได้เลยปะ หรือกัก คิดว่าคนนี้ไม่น่ามีปัญหานะคะ เราไปพาไป Survivor Block ดีกว่า ไปเลยครับ เข้าเขตไปเลย นี่ คนนี้ปกติแน่นอน นี่เราจะพาเขาไปบล็อก B ไปเลย นั่นแหละ โอเค เราไปดูคนต่อไปดีกว่านะคะ งานของเราเนี่ยหน้าที่เราเยอะมากเลยนะ แต่ว่าคนต่อไปเนี่ยเราก็จะต้องแบบตรวจเขาให้ดีๆ มา คนต่อไปเชิญ สวัสดีพ่อหนุ่ม หัวขาวชนะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นายมีรอยขีดข่วนที่หน้านี่ เออ ฉัน ฉันโดนเมียตบมาน่ะ ไม่น่านะ ผิวของนายนี่มันไม่ปกตินะเนี่ย ทั้งดูมีรอยขีดข่วน มีอะไรเต็มไปหมดเลย หน้านายนี่น่ากลัว ไหนดูสิ มีรอยกัด หุย นั่นไง มีรอยกัดตรงขา แสดงว่าไอ้คนนี้เนี่ยแหละ มันจะต้องโดนซอมบี้รับประทานมาแหงเลย ถ้าอย่างนั้น เราตรวจก่อนนะคะ หนึ่งคือมีรอยขีดข่วนที่หน้า และสองคือโดนซอมบี้กัดมา เห็นเห็น เพราะฉะนั้นเราจะส่งเขาไป โห liquidation เอาละครับ ไป เชิญค่ะ
Why are they closing the door?
เออ เดิน เดินตรงไปเลยนะครับพี่ เออ ทหารฝากด้วยนะครับ อุ้ย
All right.
เขาจะทำอะไรไหมวะนั่น น่ะ
That's it for today. Hit the bunks. We've got another long day tomorrow.
อุ้ย อุ้ย เขาตุยเลย วันนี้หมดแล้วใช่ไหม โอเค เออ ขอโทษนะ เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆ แต่เขาติดเชื้อทุกคน วันนี้ก็หมดงานของเราแล้วตรวจแค่นี้นั่นแหละ ดีนะที่งานเราแบบว่าดูด้วยตามันก็น่าจะรู้บ้างอะ พอเห็นได้โดยง่ายเลยแหละ เพราะฉะนั้นเรานอนพักก่อนดีกว่า พรุ่งนี้ค่อยตื่นมาแล้วก็ทำงานต่อ เอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน <laughs> ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราน่าจะต้องไปทำงานต่อเลยล่ะนะ เอ้ย เช้าแล้ว ทหารทุกคนนี่น่าจะ โอ้โห ประจำการด้วยความรวดเร็วเนาะ นี่อะไรเนี่ย ไหนดูซิ เมื่อวานเรามีการกักขังทหารอยู่คนนึง เอ๊ะ เขาบอกว่าให้เราจะต้องมาตรวจสอบผู้รอดชีวิตที่ส่งมาในเขตที่เราจะต้องแบบว่าดูแลเป็นพิเศษอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าถ้าเขาไม่มีอาการอะไรเนี่ยก็ส่งไปที่เอ่อบล็อกหรือว่าเป็นเขตปลอดภัยได้ แต่ว่าถ้าหากผู้รอดชีวิตได้รับเชื้อแล้วมีอาการเนี่ย ถ้ากักเขาไว้สักสองวัน พวกเขาจะกลายเป็นซอมบี้แล้วก็ฆ่าทุกคนในห้องขัง ฮะ แล้วก็ปุ่มเคลียร์ก็คือฆ่าทุกคนในช่วงที่แบบว่าเอามากักตัว ก็คือตุยหมดเลยเหรอ คนนี้มีอาการไหม เออ คุณมีอาการไหมครับ ไหนดูดิ นายแน่ใจเหรอ แต่นายมีจุดๆที่ตัว นายแน่ใจเหรอว่านายไม่เป็นไรอะ ยังอะเรายังไม่เชื่อใจเขาอะอืมไปก่อน ผิวมันยังไม่หายแดงเลยอะไอเนี่ย
Symptoms faster.
ผิวยังไม่หายแดงนะคุณผู้ชายยังแดงอยู่เลยอะยังอยู่นี่ก่อนแล้วกันนะ ไปครับเราจะไปดูคนต่อไปนะอันนี้อะไรเนี่ยโอ้มีอุปกรณ์ใหม่นี่นะเทคมาเลยสองอันอ่า เป็นเครื่องสแกนเนอร์ว้าวอุ้ยสแกนร่างกายได้เลยเหรอ ว้ายตายแล้ว erotic เวอร์ถามจริง
Call in the next one.
เอาล่ะต่อไปใช้เครื่องมือนี้ในการหาตัวของผู้รอดชีวิตและดูสิว่าภายใต้เสื้อผ้าของเขานั้นมีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่าโอเคครับหัวหน้าคนต่อไปเชิญครับโอ้โห คุณผู้ชายคุณหน้าเละเลยนะผมไม่ได้โดนกัดนะ แต่หน้าคุณมันเละมากเลยอะไหนดูดิ โอ้โหหน้าช้ำมาก นี่มีอะไรปะเนี่ย ภายใต้เสื้อผ้านี้ก็ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นห่วงคุณโดนกัดที่ไหนไหม ไม่มีนะไม่มีอะไรผิดปกติกับร่างกายของเขาเลยแฮะหรือว่าจะอยู่ข้างหลัง ข้างหลังเปล่า ไหนดูสิ อืมวิ วิมีรอยช้ำ ตรงนี้มีรอยช้ำนิดหน่อย แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะหายช้ำไหมนะ อ่ากางเกงในก็คืออุ๊ยอันนี้กลากหรืออะไรอะ เฮ้ยคนนี้มันดูแปลกๆอะทำไมเขามีรอยขีดข่วนด้วยอะมีทั้งรอยช้ำแล้วก็รอยขีดข่วน ไม่มีรอยกัดนะ โอเคนี่รอยขีดข่วนชัดๆเลยอะเอาละสิเท้ามีไหมอะเท้าดูเท้าด้วยอะ เท้าไม่มีโอ้เป้าไม่มีไม่มีอะไรเลยมีแต่รอยช้ำและรอยขีดข่วนนะคะคุณผู้ชาย เฮ้ยคุณนี่ก็คือแบบดูน่ากลัวอยู่นะไหนดูสิ ร่องรอยที่ผมพบเห็นในตัวคุณเนี่ยก็คือหนึ่งคือ skin cut มีรอยขีดข่วนนะครับและสองก็คือรอยช้ำซึ่งเราไม่สามารถระบุผ่านทางบาดแผลได้นะคะว่าเขาเป็นซอมบี้หรือไม่เป็นซอมบี้แต่เขามีสองตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นเราจะส่งเขาไปที่เขตกักกันก่อนแล้วกันไปครับนั่นแหละคุณไปอยู่เลยสองคนนั่นน่ะอีกคนนึงมีรอยขีดข่วนอีกคนนึงหน้าแดงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาเช็คเข้าใหม่คนต่อไปเชิญครับผม สวัสดีคุณผู้ชาย ไหนไหนไหนดูฉันหน่อยสิฉันฉันไม่ได้เป็นอะไรมาเลยนะฉันไม่ได้โดนกัดด้วย ทำไมตาเขาเลิกลักจังอะเดี๋ยวนะ คุณตาเหลืองนี่ครับ การตาเหลืองนี่ไม่ใช่อาการของคนปกตินะคุณอุ๊ยทั้งเหลืองทั้งช้ำเลยว่ะคนเนี้ย เอายังไงดีล่ะ ถ้าตาไม่หายเหลืองตัวไม่หายช้ำนี่คือสองวันนี่ก็จบแล้วนะจบสิ้นกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน โอ้ยเขาจะต้องเข้าไปในเขตกักกันแน่นอนอะคนเนี้ยมีรอยกัดไหมถ้ามีรอยกัดจะได้ส่งไปแบบ liquidation เลยจัดการให้จบๆไหนดูซิ แหมใส่เสื้อมาเต็มยศเลยนะไม่มีรอยกัดเลยเหรอมันต้องมีสักที่หนึ่งเนี่ยแหละ ขอตัวแบบละเอียดละเอียดก่อนหรือตาเหลืองอย่างเดียว คุณตาเหลืองอย่างเดียวจริงปะเนี่ยแล้วก็รอยช้ำตรงนี้ รอยช้ำและตาเหลืองโอ้ยรอยช้ำเยอะอยู่นะเนี่ย ตรวจดูให้ดีๆอีกทีนึงดีกว่า อ่ะตัวไม่มีพุงไม่มี ความเสี่ยงเนี่ยเยอะอยู่นะคนเนี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้นน่ะจริงๆเราสามารถปล่อยเขาไปได้นะแต่ยังไงเขาก็ต้องอยู่ในเขตกักกุมอ่ะผมว่าคุณเนี่ยแปลกๆหรือว่าเราจะต้องดูแบบไฟม่วงเฮ้ย คราบอะไรอ่ะ เราเห็นคราบอะไรอ่ะคุณไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมมันมีคราบอยู่ตรงนี้ล่ะเฮ้ย คุณมีคราบเลือดใครอ่ะ ข้างหลังมีวะเนี่ย เราแอบเจอคราบเลือดอุ๊ยนี่อีกคราบนึงโอ้หนึ่งคือเขาตาเหลืองสองคือเขาตัวช้ำโอ้ยไอเนี่ยน่าสงสัยจังแจงว่าเขาเป็นแน่เลยวะ อ่ะ ขอโทษนะเราเราต้องปกป้องคนในค่ายของเราเราไม่รู้ว่าเราทำผิดพลาดหรือเปล่าแต่มันจำเป็น ได้เก้าร้อยด้วยหุย มันคือผู้ติดเชื้อคนนั้นน่ะขอบคุณมากนะทหารเก่งมากคนต่อไปเชิญค่ะ เออฉัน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 ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะไม่เชื่ออะไรลองดูหน้าตาของฉันสิอันนี้เนี่ยเหรอที่บอกว่าไม่ได้เป็นอะไร ถามจริงตรวจดูร่างกายโอ้โห แหมมาเป็นจ้ำเป็นช้ำเป็นหนองปากมีเลือดไหลไม่แน่ใจว่าไปทานอะไรมาหรือเปล่าเอ่ยก็อักเลือดเชียวลำบากใจตั้งแต่เห็นปากมาแล้วเนี่ย ไหนอืมแขนช้ำ แขนช้ำปากเลือดไหลนะ เอาล่ะ แป๊บนึงนะขอดูแป๊บอืม หลังนี่ยังไม่เจออะไรที่มันผิดสังเกตวิ อันนี้เนื้อตายปะเนี่ย อันนี้เขาเรียกเนื้อตายปะหรือแค่ช้ำโอ้โห อันนี้เป็นจุดๆด้วยอันนี้น่าจะเนื้อตายมั้งเนี่ยโอ้โห นี่เนื้อตายไหมคุณ ขอดูแป๊บนึงนะ ตัวอย่างของเนื้อตายมันน่าจะเป็นแบบนี้ อันนี้มันแค่ช้ำอันเนี้ยอันเนี้ยคืออะไรเนี่ยเฮ้ยคนนี้เนื้อตายปะวะแต่มันไม่ได้ตายขนาดเหมือนในรูปที่มันให้เราดูอ่ะ โอ้ยจังว่าคนเนี้ยน่าจะเนื้อตายเพราะมันมีเขียวๆด้วยมันไม่น่าใช่ช้ำอย่างเดียวอ่ะอันเนี้ย แล้วก็มีเลือดไหลออกปากอ่าเมาบลัดเขาบอกว่าเลือดไหลออกปากเนี่ยอาจจะเกิดจากอาการบาดเจ็บทางร่างกายก็ได้นะคะหรือว่ามีความเสียหายจากเหงือกอันเนื่องมาจากติดเชื้อไวรัสส่งผลให้มีเลือดออกมากในช่องปากคนนี้ก็น่าสงสัยแจ้งว่าคนนี้ใช่ ไปเลยครับขอเรียนเชิญไปห้อง liquidation นะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ในการดูแลคุณนะครับ เรียนเชิญครับ ถูกไหมวะไม่รู้เหมือนกันนะมันมีเหมือนมีเนื้อตายอ่ะไม่รู้อ่ะ เขาไม่ได้ติดเชื้อเสียตังค์พันสามโอ้ my god แล้วค่าความบริสุทธิ์มันไม่ใช่เนื้อตาย เออคนต่อไปเชิญครับขอโทษครับคุณผู้ชายเราขอโทษจริงๆฮะ คนนี้ผิวแดงมั้งเนี่ย คุณมีผิวแดงเหรอครับเนี่ย อืมผิวแดงตัวมีรอยกัดบ่ ไม่มีนะ โอ้มาวันแรกเราก็เสียไปแล้วพันสามอ่ะเพราะว่าเราฆ่าคนผิดอ่ะโอ้โห ใครมันจะไปรู้ล่ะเราเพิ่งทำงานใหม่อ่ะเนาะไหนตรวจดูหูสิรูหูคุณก็ดูปกติดีคอมีรอยกัดไหมไม่มีนะมีแต่เออรอยดำนิดหน่อย เนื้อตัวก็ไม่มีอะไรเสียหาย ขาเขอก็โอเคแต่ผิวคุณนี่น่าจะอมชมพูไปนิดนึงอ่ะผมว่ามันถึงได้แดงแบบนั้นอุ๊ยศอกนี่ด้านอยู่นะเนี่ยแต่ดำๆนี่ไม่น่าใช่อะไรอ่ะน่าจะแบบแค่ศอกด้านเฉยๆไม่มีนี่เฮ้ย <gasps> อะไรเนี่ย ตรงนี้คืออะไรเหรอครับโอ้โห เขามีรอยช้ำเยอะเลยนะอันนี้ผิวตายหรือรอยช้ำเนี่ย ผิวตายหรือเปล่า โอ้โหมันดำแล้วอ่ะทุกคนถ้าสมมุติว่าเราส่งไปผิดอีกก็คือเราจะต้องโดนอีกพันสามใช่ไหม เนี่ยผมว่าแบบคุณมีผิวตายนะตรงเนี้ย น่าจะตายแบบไม่ได้เกิดเลยแหละโอ้โห น่าสงสัยอะตรงนี้น่าสงสัยมากไม่น่าใช่รอยช้ำปะ ดูดิ อ่ะหนึ่งคือเลสกินคุณผิวแดงภาวะเนื้อตายนะคะหมายถึงร่างกายอยู่ต่อสู้กับการติดเชื้อไวรัสแล้วเป็นพาหะของภาวะเนื้อตายจะกลายเป็นผู้ติดเชื้อในไม่ช้า เนื้อตายบอเชิญคุณไปห้องกักกันแบบพิเศษแบบพิเศษสุดๆเลยฮะ ขอโทษนะครับ ทหารฉันจะเลือกผิดไหมวะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ เฮ้ย <gasps> ไอคนนั้นเป็นคนติดเชื้อจริงๆด้วย วันนี้เราต้องทำหลายอย่างมากๆเลยนะครับทุกคนเนื่องจากว่าเราจะต้องดูผู้รอดชีวิตแล้วก็ต้องเติมสต็อกด้วยซึ่งตอนนี้อาหารของเรามี โอ้ยต้องเติมฟิลด้วยเหรอครับผมหัวหน้า ไปครับ อืม น้ำมันครับ อืมต้องเอาไปเติมอีกต่างหากโอเคเปิดตู้หน่อยเฮ้ยนี่เราทำหน้าที่เยอะเกินไปปะเนี่ย เราเป็นทหารหรืออะไรเนี่ย สวัสดีครับผู้รอดชีวิตทุกท่านตอนนี้ผมเอาของมาให้แล้วนะครับ เออไม่ทราบว่าเติมของเองไม่เป็นหรอครับตรงเนี้ย <laughs> อ่ะเติมอืม อาหารเติมนี่ Dining room ตอนนี้มันมีคนที่แบบว่ารอดชีวิตเข้ามาได้แค่คนเดียวเองนะคะไม่รู้เขาไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย วิฮอบินผ่านตกใจหมด เรียบร้อย วันนี้หัวหน้าให้เราพักเลยนะคะ งั้นผมไม่ทำงานแล้วนะหัวหน้าผมฝากคนอื่นทำแล้วกันนะ เจอกันครับเออค่อยมีตังค์ขึ้นมาหน่อย อุ้ยอะไรอ่ะเราต้องปกป้องเหรออย่าบอกนะว่ามีซอมบี้บุกฐานเราอะ โอ้ my god เรายิงมันก่อนตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเยอะอ่ายังไม่ค่อยมีอะไรเยอะเรายิงมันไปสาดกระสุนไปเบาๆเราจะต้องปกป้องผู้รอดชีวิตของเราไว้หนึ่งคนมาแล้วหนึ่งคนมาแล้วตายซะตายซะตายซะไอตัวใหญ่ๆเดี๋ยวไอตัวใหญ่ๆฆ่ายากๆเนี่ยตัวแตกไปซะเฮ้ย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 เริ่มเยอะนะเริ่มเยอะเริ่มเยอะตาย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  ไล่ฆ่ามันโอ้ยฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมด หมดยังใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว โอ้ รอด ดูว่าจะไม่ผ่านซะแล้วเอาล่ะ
According to our data,
นี่มันเข้าวันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้วันนี้เนี่ยก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมจะต้องทำงานหนักอย่างต่อเนื่องแถมฝน
survivors have developed. Check them. Use this stethoscope.
ตกอีกต่างหาก
Pick it up from the table.
วันนี้น่าจะมีคนที่เข้ามารับการตรวจหลายคนอยู่เหมือนกันนะน่ะมีเดินมาแล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย น่าจะเอาไว้ใช้ตรวจสอบคนเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นไหนลองดูดิ คนแรกมาเลยครับ อืมอุ้ย คุณคุณไอเหรอครับอ๋อเป็นเครื่องมือในการตรวจปอดนะคะทุกคน อืม อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาไหมนะอุ๊ย คุณเป็นหวัดหรือเปล่าครับ หรือคุณเป็นอะไรอะ ขอฟังเสียงแป๊บ เออเสียงเสียงหอกหอกคืออะไร ใช่ โอ้เป๊ะ คุณผู้หญิงครับผมคงไม่ต้องตรวจสอบคุณมากนะคะเพราะฉะนั้นผมจะส่งคุณไปที่ห้องกักกันโรคแบบพิเศษนะครับขอบคุณนะคะแต่ว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรจริงๆนะครับผมแค่จะส่งคุณไปห้องกักกันโรคแบบพิเศษสุดๆเลยครับ ผมไม่เคยมั่นใจอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยเพื่อนๆคนเนี้ยมั่นใจเลยเป๊ะเป๊ะ อืมคนต่อไปมา มาเลยเนี่ยอุ้ยนั่นไงเห็นไหมคุณจะต้องเชื่อฉันนะคะ อืม ปกติอยู่นะ ผมคงจะต้องตรวจดูคุณเยอะนิดนึงนะครับอ่าโอเค ไม่เป็นไรผมขอตรวจร่างกายคุณก่อนละกันนะ อืมคุณผู้หญิงขออนุญาตนะคะขอโทษด้วยครับอุ๊ยคุณมีไฝนะครับเนี่ยแต่ไฝก็คงไม่ได้ผิดอะไร คุณมีไฝหนึ่งเมตร เท้ามีรอยกัดไหมไม่มีนะ ไหนดูข้างหลังอุ้ยข้างหลังนี่คุณมีรอยขีดข่วนเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยดูว่าผมจะต้องกักกันโรคคุณนิดนึงดีกว่านะเพื่อความปลอดภัยและความมั่นคงของทางระบบในฐานของผมนะครับเดี๋ยวผมจะโดนหัวหน้าว่าเอาได้เพราะฉะนั้นผมจะลองส่งคุณไปก่อนละกันเขตกักกันโรคแบบปกติก่อนละกันขอบคุณครับ แต่เนี่ยยังอยู่ดีใช่ไหมเนี่ย บนใหญ่เลยมันสองวันแล้วนะที่มันอยู่เนี่ยวันนี้วันที่สี่แล้วที่จันจะอยู่ตั้งแต่วันแรกมันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกตินี่นาไหนเอาลองมาตัวอีกทีดิมาดิ โอเค อืมแต่ผิวนายแดงนะนายเป็นคนผิวแดงเหรอเออดิอืมผิวแดงก็ผิดเว้ย นี่ดูดิ มีอะไรเน่าไหม หรือยังไงไม่มีเนาะตรวจปอดไหมลองตรวจปอดดูไหมฉันมีอุปกรณ์ใหม่ด้วยฉันมีอุปกรณ์ใหม่แล้วลองตรวจปอดดูก่อนละกันอะ นี่อันนี้ ฉันปล่อยนายเข้าไปก็ได้อะไหนไหนนายก็อยู่กับฉันมาหลายวันแล้วเพราะฉะนั้น ไปเลย เซิร์ฟเวอร์บล็อก เออฉันว่านายนายถูกอะเจอกัน ดีๆนะอย่ากลายร่างนะเว้สี่วันแล้วนะที่ฉันกักนายอะ มาครับคนต่อไปเชิญเลยครับ ไหนดูซิอุ้ยคุณผู้หญิงสวัสดีครับผม คุณไม่พูดอะไรเลยเหรอครับ คุณเอาแว่นออกสิ ตาคุณเป็นอะไรไหมโอ้ขนตาคุณนี่เด้งนะครับเนี่ยเอ๊ะจมูกคุณมีอะไรเขียวๆปะนั่นอะทำไมมันเห็นจมูกเขียวโอ้ my god ถ้าอย่างนั้นเราจะปล่อยเขาเข้าไปดีไหมนะ ไม่ได้หรอกจมูกเขาเขียวขอดูก่อนนะว่าจมูกเขียวนี่มันจะมีความร้ายแรงขนาดไหนกันเชียวนี่มีหนองในจมูกนะคะสีเขียวๆในจมูกที่มันออกมาเนี่ยมีการติดเชื้อไวรัสเยื่อเมือกในจมูกจึงเริ่มอักเสบอย่างควบคุมไม่ได้ประเด็นคือในจมูกของผู้หญิงคนนี้มันมีสีเขียวเพราะฉะนั้นแจงก็เลยคิดว่าเนี่ยมันน่าจะมีการติดเชื้อแล้วนะ ไม่งั้นมันคงไม่เขียวขนาดนี้ปะไปครับเชิญครับใช่ครับเดินตรงแล้วเลี้ยวขวาเข้าห้องไปเลยครับ ขอโทษครับ เอ้า เขาไม่ได้ติดเชื้อหรอแต่จมูกเขาเขียวนะเว้ย ทำไมอ่ะ โอ้เสียตังค์อีกแล้ว คนต่อไปเชิญครับจมูกมันเขียวไอ้นี่ผิวแดงอีกอะไรเนี่ยหน้าตาเป็นอะไรคะเนี่ยฉันสบายดีนะ อืม สบายดีเหรอ แน่ใจนะ นะ อู้ รอยขีดข่วนนี่ นายแน่ใจนะว่านายสบายดีอะอยากเห็นอะไรแบบจังๆอะแบบปึ้งอย่างเงี้ยปึ้งโอ้โห รอยข่วนในตัวเขาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยหรือว่าเราอาจจะต้องตรวจปอดเขาอีกทีนึง โอ้ผู้หญิงคนนั้นน่าเสียดายอะแต่คือ คือใครเขาเอาสีเขียวมาทาในจมูกอย่างนั้นนะหรือมันแค่ช้ำเฉยๆอืมรองเท้า เออคุณผู้ชายคุณมีแต่รอยขีดข่วนนะตรงพุงของคุณประเด็นก็คือหน้าคุณมีแบบมีอะไรก็ไม่รู้อะตอนนี้หน้าของผู้ชายคนนี้นะคะเขาจะมีแบบ เป็นจุดๆแบบเนี้ยเขาบอกว่านี่เป็นฝ้าแต่เขาผิวสีนี้ฝ้ามันจะขึ้นสีนี้หรอหรือไงงง ฝ้าเนี่ยจะไม่ใช่สัญญาของการติดเชื้อนะคะทุกคนไม่ถือว่าเป็นอาการของโรคแต่ก่อนหน้านี้ผู้บังคับบัญชาเคยตีความผิดเหมือนกันว่าเป็นผื่นของซอมบี้บางชนิด โอ้โอเคอันนี้เขามีฝ้าอ่ะเราติ๊กไว้ก่อนเขามีฝ้าและสองคือเขามีแบบว่า skin cut นะคะก็คือมีรอยขีดข่วนตามผิวหนังแต่เรายังบ่งบอกไม่ได้จริงๆนะว่าเขาแบบเป็นหรือไม่เป็นนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการตรวจปอด มายังนะคุณยังนะยังไม่ได้ยินเสียงใดๆทั้งสิ้น ปอดคุณดูปกติดีอะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เฮ้ย ให้ไปห้องปกติก็ได้ อะ กักตัวไว้ก่อนละ กัน
No, you don't understand.
ไม่เข้าใจอะไรอะ ก็แค่ให้กักตัวเองอะ ในห้องนี้ก็ยังไม่มีปัญหาเลยเนาะ ผู้หญิงคนนั้นก็ยัง ยังอายอยู่เลยอะ วันนี้เนี่ยเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว หวังว่าพรุ่งนี้เราจะไม่พลาดอีกนะ นี่เหลือตังค์อยู่พันแปดแล้วเราพลาดไปคนนึงเนี่ย ไอ้จมูกเขียวนั่นน่ะ โถเอ้ย ใครเขาจะไปรู้ล่ะ บ้าบอจริง โอเคค่ะทุกคน ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้จุ๊บแจงคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาตรวจสอบกันใหม่ว่าใครนั้นจะหลุดลอดออกมาจากสายตาเราบ้างนะคะ แล้วเขาจะเป็นซอมบี้จริงหรือเปล่า โชคดีที่ว่ารอบนี้เนี่ยเราพลาดบ้างนะ แต่เราไม่ได้พลาดเยอะละมั้ง ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็มีพลาดบ้าง ก็ถ้าใครชอบเกมนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จุ๊บแจงด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาที่แจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใครมีข้อมูลอะไรดีๆเนี่ยเอามาบอกกันได้นะคะทุกคน เจอกันค่ะ